สวัสดีนะคะเอ่อต้องเรียกว่าน้องๆทั้งหมดเลย
คณะเราก็ย่างเข้ามาปีที่ หกสิบเอ็ด แล้วครับ มีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากมายนะครับ จาก โดยเฉพาะรุ่นพี่เก่าๆผมเห็นนะครับ
ครับ วันนี้ผม รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจนะที่ได้มาพบกับพี่ๆน้องๆกัน
งานในวันนี้เนี่ย ตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อให้ น้องๆไม่ใช่รุ่นปัจจุบันนะครับรุ่นน้องที่ประมาณสักรุ่นสามสิบกว่าๆเนี่ยอยากให้รู้จักรุ่นพี่เก่าๆมากขึ้นนะครับ
พวกคุณสมัยนี้เรามีความเข้าใจเลย
โบราณคดี
เราเนี่ย เราหน้าสถาปัตย์เนี่ยจะถูกกับพวกโบราณคดี
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆรุ่นแปดรุ่นเก้าครับผม
เคยเห็นพี่ม้าก่อนยื่นไหม
ผมว่ายังไม่ค่อยยื่นนะเพราะหนวดแกบังไงผมก็ไม่รู้แกบัง
ปีหนึ่งตั้งใจนะครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคนนี้แหละ บอกว่าที่ที่มีปีหนึ่งรอบเดียวนะ อ่านี่ล่ะ
ให้เกียรติแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เราต้องทำความเคารพแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเราจะเคารพกันหนึ่งสองสาม
ครับผม
พี่แจ้ เพื่อให้เป็นการให้เกียรติพี่แจ้ ให้ความรู้พี่แจ้หนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่แจ้ครับผม เพื่อเป็นการให้เกียรติพี่บี หนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่บีครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติพวกเราสวัสดีกันเองหน่อยหนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่บีครับโอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน